สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดต บริเวณหนองคันที่เก่าแล้วครับหนองคัน รู้สึกว่าปีนี้ น้ำหลายเสียเหลือเกินครับ น้ำหลายปลาก็หลายน้ำครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างรอบๆเบิ่งรอบๆหนองนะครับว่าจะเป็นจั่งใดครับ ว่าน้ำขึ้นฮอดไสแล้วนะครับเนาะ นี่คือบริเวณท่าน้ำลงครับท่าลงน้ำ มันก็ท่วมมานี่แหละครับ น้ำท่วมเยอะมากนะครับ ปีนี้ครับ น้ำขึ้นหลายครับ ครับบริเวณฝั่งหนองก็ประมาณนี้แหละครับ ท่าลงน้ำนี่ครับท่วมมาเบิดแล้วนี่ อ๋อ อยากจะบ่ได้ของเนาะหมวกก็ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติสวยๆงามๆนะครับ บริเวณนี้แหละครับ บริเวณ ชุมชนหนองคันนี่แหละครับสวนสาธารณะหนองคันนี่แหละครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับ ทุกคนนะครับ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับมื้อนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ แต่ว่าบ่แน่คือกัน ถึงเวลาตอนบ่ายมามันมักจะตก พาลาเต้มา ถ่าย ลาเต้มันมักกินหญ้า ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องครับ น้ำหนองคันนี่เลิกขนาดเลยครับเลิกเป็นเลิกเลยนี่ เพราะว่าตอนเขาเจ้าโจกเขาเจ้าใส่แมคโครโจกมาอย่างคักเลย นี่ครับท่วมมาฮอดนี่แหละครับ นี่ครับบริเวณหนองคันก็ น้ำครับนี่แหละครับน้ำก็ได้ ปลาบึกเหลือจากการลงปลา เมื่อเดือนเมษาที่แล้วมานี่ก็ เหลือประมาณ5ตัวครับปลาบึกใหญ่ โอ้อากาศดีเลยว่าเหมือนนี้ เย็นสบายเลยครับเดี๋ยวนี้เย็นสวยๆเลย ร่มรื่นต้นไม้หลายครับ ต้นสำสา อันนี้ต้นกระเดาอยู่ข้างหน้าต้นกระเดาต้นนี้ ต้นกระเดาหวานครับต้นนี้ สะเดาหวาน อันนี้สร้างครับสร้าง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนี้แหละครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ฝนบ่ตกครับ มาเบิ่งน้ำครับน้ำไหล เบิ่งดอกบัว ดอกบัว น้ำเยอะมากนะครับสำหรับน้ำหนองคันปีนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ